สวัสดีครับเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะครับ นั่นคือหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องของธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ผังสาระการเรียนรู้จะถูกแบ่งออกเป็นสองหัวข้อนะครับ นั่นคือหัวข้อที่หนึ่ง ช่วงวัยต่างๆของมนุษย์ และหัวข้อที่สอง การเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้มีตัวชี้วัดเดียวนะครับ นั่นคือนักเรียนสามารถอธิบายธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ได้ เรามาดูกันที่เนื้อหาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ นั่นคือช่วงวัยต่างๆของมนุษย์ เราสามารถแบ่งช่วงวัยของชีวิตมนุษย์หลังจากคลอดออกมาเป็นทารกได้ดังนี้ ช่วงวัยแรกเลยนะครับ นั่นคือวัยทารก มีอายุแรกเกิดถึงหนึ่งปี ช่วงวัยที่สองนะครับ วัยก่อนเรียน มีอายุหนึ่งถึงหกปี ช่วงวัยที่สาม วัยเรียน มีอายุหกถึงสิบสองปี ช่วงวัยที่สี่ วัยรุ่น มีอายุสิบสองถึงยี่สิบปี ช่วงวัยที่ห้า วัยผู้ใหญ่ มีอายุยี่สิบถึงหกสิบปี และช่วงวัยสุดท้าย วัยสูงอายุ มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป เดี๋ยวเรามาเรียนรู้รายละเอียดแต่ละช่วงวัยกันนะครับ ว่าแต่ละช่วงวัยจะมีพัฒนาการ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอย่างไรกันบ้าง ช่วงวัยของชีวิตมนุษย์และการเจริญเติบโตของร่างกายสามารถแบ่งได้ดังนี้ หัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วัยทารก คือช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งปี เป็นช่วงวัยที่ต้องได้รับการดูแลทั้งหมด มีพัฒนาการที่รวดเร็วมาก ในช่วงหนึ่งปีแรกสามารถรับรู้ในสิ่งหรือเรื่องที่ง่ายๆ เริ่มรู้จักสำรวจ ค้นหา และปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม หัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง ช่วงวัยก่อนเรียน คือช่วงอายุระหว่าง หนึ่งถึงหก ปี เด็กจะพูดได้ มีการเจริญเติบโตมาก เดิน วิ่งได้คล่อง มีความกระตือรือร้น ช่วยเหลือตนเองได้ในบางเรื่อง และอยากลองทำสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัว อยากรู้ อยากเห็น หัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม วัยเรียน คือช่วงอายุระหว่าง หก ถึง สิบสอง ปี วัยนี้สามารถดูแลตนเองได้เกือบทั้งหมด เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย ทั้งน้ำหนัก ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น ต่อมาเป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ วัยรุ่น คือช่วงอายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ ปี และช่วงของวัยรุ่นถูกแบ่งออกเป็นสองช่วง ดังนี้ ข้อที่หนึ่งในวงเล็บ วัยรุ่นตอนต้น หรือช่วงเข้าสู่วัยรุ่น อายุระหว่าง สิบสอง ถึง สิบห้า ปี ผู้ชายมีเสียงที่ห้าวขึ้น กังวานขึ้น ส่วนผู้หญิงจะเริ่มมีสะโพกผาย และมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น ข้อที่สองในวงเล็บ วัยรุ่นตอนปลาย อายุระหว่าง สิบหก ถึง ยี่สิบ ปี ช่วงวัยนี้มีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย อ่อนไหวง่าย และติดเพื่อน ชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และต้องการการยอมรับจากผู้อื่นเสมอสำหรับในวัยนี้ หัวข้อที่ หนึ่งจุดห้า วัยผู้ใหญ่ คือช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบ ถึง หกสิบ ปี ซึ่งวัยนี้จะกินเวลาในช่วงวัยของชีวิตมนุษย์เยอะที่สุด วัยนี้จะมีร่างกายที่เจริญเติบโตเต็มที่ และเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ตอนปลาย คืออายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป จะเรียกวัยนี้ว่าวัยทอง ซึ่งวัยนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ และสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่ หนึ่งจุดหก วัยสูงอายุ คืออายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะไม่มีการเจริญเติบโตแล้ว อวัยวะต่างๆทำงานได้ไม่ปกติ และมีความเสื่อมของร่างกายทางด้านต่างๆ หรือพูดง่ายๆ วัยสูงอายุคือวัยที่โรคภัยไข้เจ็บสามารถมาเบียดเบียนได้ง่ายกว่าวัยอื่นๆนั่นเอง และเนื้อหาในสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ เด็กๆ สวัสดีครับ และนี่ก็คือภาระงานของนักเรียนในชั่วโมงนี้นะครับ คำสั่งให้นักเรียนเขียนแผนผังช่วงวัยต่างๆของมนุษย์ ส่วนคำสั่งสีฟ้าไม่ต้องลอกลงสมุดนะครับ นักเรียนสามารถออกแบบและตกแต่งได้ตามอัธยาศัย และในตัวอย่างคุณครูได้ยกตัวอย่างช่วงวัยไว้ให้สองช่วงวัยนะครับ นั่นคือวัยทารก แรกเกิดจนถึงหนึ่งปี วัยก่อนเรียน หนึ่งถึงหกปี และเด็กๆต้องนำเนื้อหาอีกสี่ช่วงวัยลงมาใส่ให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าจำเนื้อหาไม่ได้เปิดย้อนกลับไปดูในวิดีโอการสอนนะครับว่าอีกสี่ช่วงวัยที่เหลือมีช่วงวัยอะไรบ้าง แล้วแต่ละช่วงวัยมีอายุตั้งแต่กี่ปีจนถึงกี่ปี และภาระงานของนักเรียนในชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ